เยอะที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
<laughs> สงสัยจะเป็นดาวเห็ดละมั้งดูดิเห็ดเต็มเลย
นั่นสิคะน่าจะเป็นดาวเห็ดนะคะคุณแชมป์
รู้แล้วน่าว่าเป็นดาวเห็ดว่าแต่เจ้าเห็ดพวกนี้มันกินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปทำอะไรมั่วซั่วนี่มันเห็ดต่างดาว
ฮึบ
บางทีมันอาจจะเออเออเฮ้ยทำไมแกกินไปแล้วนะ
ก็มันก็แซ่บดีนะ
อืมอร่อยจริงด้วยค่ะคุณแชมป์
ว้ายจะบ้าตายพวกแกกินเห็ดทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่ามันคือเห็ดอะไรเนี่ยนะ
ทำไมมันมึนจังเลยอะครับ
เออ
เฮ้ย
นั่นสิคุณแชมป์
บอกว่าอยากกิน
โอ้มึน
เอ๊ะ
มึนจัด
ทำไมคุณแชมป์หน้าตาเปลี่ยนไปล่ะคะ
อ่ะ อ่ะ
เออเปลี่ยนยังไง
หรือว่า
เวละ
เอ้ย
จะไม่ใช่คุณแชมป์เริ่มเปิดระบบสังหารอัตโนมัติเดี๋ยวนี
เอ้ย แล้วเธอล่ะเป็นตัวอะไรเนี่ย
้ตายซะเถอะค่ะ
เออตาย
เออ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 ไม่รู้นั่งดูเฉยๆแล้วกัน